อีก 3 วันมาแน่ รับมือฝนตกหนักลมกระโชกแรง ระวังน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็นวันอาทิตย์ที่ 10 ธันวาคม ซึ่งในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนอง ฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก บริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ ซึ่งจะเริ่มในอีก 3 วันข้างหน้านี้ โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 13 ธันวาคม จนถึง 15 ธันวาคม 2566 โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ตั้งแต่ตอนกลางถึงตอนล่าง ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีจนถึงนราธิวาสนะครับ ฝนฟ้าคะนองบริเวณภาคใต้จะเพิ่มมากขึ้นร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคใต้ทางตอนกลางถึงตอนล่าง ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่ และคลื่นลมจะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ ส่วนในช่วงนี้บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ในช่วงวันที่ 10-13 ธันวาคม 2566 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงทำให้มีลมตะวันตกในระดับบนพัดแทรกเข้ามาทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่ บริเวณภาคเหนือทางตอนบนและฝั่งตะวันตก ซึ่งกลุ่มฝนโดยส่วนใหญ่จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อย จนถึงประมาณ 10% ของพื้นที่นะครับ หลังจากนั้น 14 ธันวาคมถึง 19 ธันวาคม ฝนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือจะลดลงแล้วนะครับ ส่วนประเทศไทยทางตอนบนในช่วงนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกไม่มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาแล้วนะครับ ส่วนบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนในช่วงนี้มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลง ในช่วงวันที่ 10 จนถึง 17 ธันวาคม 2566 ดังนั้นจึงทำให้อากาศอุ่นขึ้นในทุกภาคนะครับ หลังจากนั้นตั้งแต่ 11 นาฬิกาของวันที่ 7 ธันวาคม 2566 จะเริ่มมีลมกระโชกแรงเข้ามา ตั้งแต่เวลาประมาณ 9 นาฬิกา 17 ธันวาคม 2566 จะเริ่มมีลมกระโชกแรงเข้ามาบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อนนะครับ หลังจากนั้นจะกระจายมาที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออก รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลาง ฝั่งตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออกตามลำดับนะครับ ซึ่งจะพัดบริเวณเส้นความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นระหว่าง 1,014 เฮกโตปาสคาลจนถึง 1,020 เฮกโตปาสคาลแผ่ลงมาปกคลุม บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนรวมถึงทะเลจีนใต้ เส้นมีความถี่ มีความลึก และมีความต่อเนื่อง จนในช่วงวันที่ 19 ธันวาคม ในด้านของบริเวณเส้นความกดอากาศสูง มวลอากาศเย็นจะขยับลงมาจนถึง 1,022 เฮกโตปาสคาลนะครับ ดังนั้นอุณหภูมิจะลดลงบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ประมาณ 6-8 องศาเซลเซียสนะครับ บวกกับจะมีลมกระโชกแรงเข้ามา ขอให้เตรียมตัวรับมือสภาพอากาศที่แปรปรวน เส้นถี่เส้นลึกเส้นต่อเนื่อง มวลอากาศเย็นระลอกนี้จะได้รับในทุกภาคนะครับ ทางภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคใต้ทางตอนบน ก็จะได้รับมวลอากาศเย็นในระลอกนี้เช่นกันนะครับ เราดูในด้านของการพยากรณ์อากาศล่วงหน้า 10 วันแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูในด้านของสภาพอากาศในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไรกันนะครับ โดย 10-11 ธันวาคมแน่นอนนะครับว่าจากที่แอดมินแจ้งเตือนทุกวันว่ามวลอากาศเย็นถอยแล้วในช่วงนี้ ถอยขึ้นไปไหน ถอยขึ้นไปปกคลุมประเทศจีนทางตอนใต้และเวียดนามทางตอนบน ถอยขึ้นไปหมดแล้วนะครับ ดังนั้นในด้านของการถอยขึ้นไปเส้นบริเวณเส้นความกดอากาศสูง เส้นมวลอากาศเย็นหรือเส้นไอโซบาร์ก็ถอยขึ้นไปด้วยนะครับ ในด้านของการถอยขึ้นไปภาคเหนือ ก็จะมีหมอกเข้ามาในตอนเช้านะครับ จากอากาศที่อุ่นขึ้น แต่ยังคงหลงเหลืออากาศเย็นอยู่ในบางพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ยอดภู พื้นราบก็ยังคงมีอากาศเย็นอยู่ในบางพื้นที่อยู่ในช่วงนี้นะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ลมตะวันตก ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดกลุ่มฝนแทรกจากเมียนมา และทะเลฝั่งอันดามันเข้ามา จึงนำความชื้นเข้ามาได้เล็กน้อย อยู่ที่ 10% นะครับ เพราะในด้านของมวลอากาศเย็นยังคงหลงเหลือตกค้างอยู่เนาะ จึงยังคงมีฝนไม่ได้มากเนาะ อยู่ที่ 10% บริเวณที่มีฝนก็จะเน้นบริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน และตาก ซึ่งนะครับ ในด้านของยอดดอยยังคงมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 10-15 องศา ส่วนพื้นราบต่ำสุด 20-23 องศา และสูงสุด 31-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วที่พัดเข้ามาคือ 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนพื้นที่ภาคอีสานคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ มวลอากาศเย็นถอยเช่นกันนะครับ ถอยขึ้นไปหมดแล้ว ดังนั้นอากาศจึงอุ่นขึ้น จึงทำให้มีหมอกเข้ามาในตอนเช้านะครับ จากอะไร จากในด้านของมวลอากาศเย็นที่อ่อนกำลังลง แต่ยังคงมีอากาศเย็นบริเวณพื้นที่ยอดภู เย็นถึงหนาว ต่ำสุดอยู่ที่ 13-17 องศา พื้นราบ 19-23 องศา และสูงสุด 33-35 องศานะครับ พื้นที่อำเภอเมืองอุบลราชธานีเช้านี้อยู่ที่ 21 องศานะครับ รวมถึงพื้นที่อำเภอกันทรารมย์ศรีสะเกษอยู่ที่ 21 องศาเช่นกันนะครับ พื้นที่อื่นกี่องศากันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าลมตะวันออก มรสุมตะวันออกเฉียงเหนืออ่อนกำลังลง ก็จะมีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดแทรก แต่มวลอากาศเย็นยังคงหลงเหลือตกค้างและความชื้นไม่ได้ถูกพัดนำเข้ามา จึงทำให้เป็นลมตะวันออกเฉียงใต้พัดแทรกนะครับ จึงไม่มีฝน ความเร็วอยู่ที่ 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีหมอกบางในตอนเช้า จะมีเมฆบางส่วน จากมวลอากาศเย็นที่ถอย ลมตะวันออกพัดแทรก จึงทำให้มีเมฆเข้ามานะครับ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งในตอนเช้ายังคงมีอากาศกำลังพอดีนะครับ อยู่ที่ 21-23 องศา สูงสุดช่วงเที่ยงถึงบ่ายก็จะเริ่มร้อนขึ้นอยู่ที่ 33-35 องศา กรุงเทพปริมณฑลเช่นกันนะครับ จะมีหมอกบางในตอนเช้าและจะมีเมฆเข้ามาเป็นบางส่วน ซึ่งนะครับลมตะวันออกพัดเมฆเข้ามาความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้อุณหภูมินะครับจากมวลอากาศเย็นที่ถอยขึ้นไป อุณหภูมิเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 24-26 องศากำลังพอดีในบางพื้นที่ก็เริ่มร้อนสูงสุด 33 จนถึง 35 องศานะครับ ส่วนภาคตะวันออกก็จะอยู่ใกล้ทะเลหน่อยนะครับ มวลอากาศเย็นถอย ก็จะมีคลื่นลมทะเลต่ำกว่า 1 เมตร และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดแทรกเข้ามาความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้มีเมฆเข้ามาเป็นบางส่วน อากาศอุ่นขึ้นก็จะทำให้มีหมอกเข้ามาในตอนเช้านะครับ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 32-35 องศา ส่วนภาคใต้ในวันนี้ฝั่งตะวันออก จะมีฝนเข้ามา 30% บริเวณพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศา และสูงสุด 32-34 องศา สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 1 เมตร และนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละ 60 ส่วนมากบริเวณพื้นที่จังหวัดพังงา กระบี่ และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 32-34 องศา ลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรนะครับ ดังนั้นนะครับ ขอให้ทุกท่านติดตามประกาศพยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุกันอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ